มาที่ตั้มครับตั้มศูนย์เลยครับสามคะแนนได้ไหมไม่ได้ครับ rebound ได้นายครับนาย
เออ นั่นแหละ ใส่เข้าไป
ยังอยู่ครับ แหม่ลูกนี้หลุดแล้วครับ
ไม่เป็นไรนายดีแล้ว
ลูกอยู่ที่วัดครับ สี่สิบหกวิครับใน quarter ที่สองครับ
สี่หกวิห้ามเสียแต้มนะ สี่หกวิ ห้ามเสียแต้มค่อยๆบุก
เอาละครับ rebound บอลได้ครับ แหมลูกนี้โดนตัดไปแล้วครับ
ไม่เสียแต้มไม่เสียแต้ม
ลูกมาอยู่ที่มังกรครับ
ไม่เสียแต้มเฮ้ย
มาที่ลมครับลม ลมครับ ตัดไม้มาครับลูกนี้มาที่เมย์ครับ ไม่ได้ครับสามคะแนนลูกนี้
เล่นเวลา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  สิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิ
เออท็อปดูเวลาด้วย
เล่นได้แล้วเซนเล่นได้แล้วเฮ้ย
โอ้โหครับแม่ใช้เวลาคุ้มค่าจริงครับ
เดี๋ยวกับแม่ชิบหายเลย
ลูกนี้ได้สองคะแนนด้วยแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับ ท็อปโมโนครับ
เดี๋ยวแม่ชิบหาย
ต้องการพยาบาลด่วนนะครับตอนนี้พี่ท็อปคอเอียงอีกแล้วนะฮะ
ไอ้เหี้ยมึงจะจะยังไงโคตรเสียวเลย
ขอสาวๆนวดคอตเพนที่คอพี่เขาด้วยนะฮะ
กูเสียวชิบหายเลยไอ้เหี้ยลูก
พักกันใน quarter ที่สองครับ